ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังครับ ทิดบ้วนบางประม้า กำลังคุยกับท่าน ในเรื่องของการ ปลูกโกโก้ตามคำแนะนำของแฟนๆรายการที่อยากจะรู้เรื่องนี้ อันนี้ก็เป็นเรื่องสืบเนื่องมาจาก Facebook นะฮะ ทีนี้เนื่องจากว่ามันต้องคุยเรื่องเดียวยาว ผมก็เลยนำมาเสนอทางนี้นะฮะ พี่น้องครับ อุปสรรคและก็ปัญหาในการผลิตโกโก้ ก็คือว่า บ้านเรานั้น มันมีความเปลี่ยนแปลงของสภาวะอากาศ ค่อนข้างสูง แล้วก็ปัญหาเรื่องโรคแมลงศัตรูก็เยอะ ประกอบกับว่า บ้านเรานั้นมันมีพืชอื่น ที่ปลูกได้ง่ายการตลาดดีกว่านะฮะมันก็เป็นการแข่งขันกับพืชอื่น แล้วต้น โกโก้ พอเราปลูกไปอายุมากขึ้น ผลผลิตมันก็ลดลง เพราะฉะนั้น เรื่องของปัจจัยเหล่านี้ ก็ทำให้บ้านเรานั้น ไม่ค่อยมีการปลูกโกโก้กันบ่อยนักหรือบางคนไปปลูกแต่สภาพแวดล้อมมันไม่เหมาะ ที่จะ เอื้ออำนวยต่อการเจริญเติบโต ก็ทำให้โกโก้ บ้านเรานั้นปลูกกันไม่มากนักแต่จะว่าไม่มาก ในปัจจุบันนะครับ ในปัจจุบันก็ถือว่ามีการปลูกกันเยอะกว่าสมัยก่อนมากนะครับ เดี๋ยวนี้ มีปลูกกัน ในหลายจังหวัด ไล่มาตั้งแต่เชียงรายพิษณุโลกเชียงใหม่ตาก นะครับ อุดรธานีหนองคายขอนแก่นนครราชสีมา จันทบุรีตราดสุราษฎร์ธานีสงขลานครศรีธรรมราชประจวบสุโขทัยสิงห์บุรีลพบุรี นี่มีปลูกกันอยู่ตามข้อมูลสถิติที่ได้มีการบันทึก กันไว้ นะฮะ คราวนี้เราไปดูเรื่องสายพันธุ์ นะครับ พันธุ์โกโก้ โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น สายพันธุ์สามสายพันธุ์ใหญ่ๆก็คือสายพันธุ์ที่เรียกว่า คริโอล่า นะฮะนี่พวกที่หนึ่ง พวกที่สองคือสายพันธุ์ที่เรียกว่าในกลุ่ม ฟอรัสเทโล นะฟอรัสไม่ใช่ forest forest แปลว่าป่าฟอรัสเทโล นี่กลุ่มที่สอง กลุ่มที่สาม คือสายพันธุ์ ทรีนิตาริโอ นะครับ ซึ่งแต่ละสายพันธุ์นั้นก็ต่างกัน เดี๋ยวผมจะลองแจงให้ท่านได้ฟังนะ อย่างสายพันธุ์คริโอโล อันนี้ผลจะค่อนข้างใหญ่ นะผลค่อนข้างใหญ่ แล้วก็จะมีสีแดง หรือสีเขียว แต่พอสุก ก็จะเป็นสีเหลือง นะเปลือกจะบาง ก้นผล จะแหลม นะผิวของผลนั้นจะขรุขระ เมล็ดค่อนข้างใหญ่ จะเป็นสีขาวหรือสีม่วงอ่อน มีกลิ่นหอมรสชาติดี เป็นพันธุ์ที่โรงงานอุตสาหกรรม ต้องการนำไปผลิต เป็นช็อกโกแลตจำนวนมาก แต่ข้อจำกัดของพันธุ์ คริโอโลเนี่ยก็คือว่า มันเจริญเติบโตไม่ค่อยดีแล้วก็ให้ผลผลิตเนี่ยต่ำ แล้วก็มักจะอ่อนแอต่อพวกโรคแมลงรบกวนเยอะ นะครับ อีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือ สายพันธุ์ ฟอรัสเทโร โกโก้สายพันธุ์นี้ก็จะมีสองกลุ่ม กลุ่มที่เรียกว่า West African Amelonado นะ แล้วก็ พันธุ์ Upper Amazon นะครับ อย่างพันธุ์ West African Amelonado แล้วก็ West African พวกนี้ มันจะมีผลสีเขียว นะครับผลจะเป็นสีเขียว พอสุก จะเป็นสีเหลือง แต่ผลจะยาว นะครับเปลือกหนา ก้นผล จะต่างกับพวกคลิโอโลก็คือว่าก้นผลมันจะมน ในขณะที่คลิโอโลนั้นก้นจะแหลมอันนี้ก้น จะมน เมล็ดจะแบนกว่าคลิโอโล นะเนื้อเมล็ดจะมีสีแดงเข้มหรือสีม่วงเข้ม เป็นพันธุ์ที่ ผสมตัวเองได้ ข้อจำกัดก็คือว่าไม่ทนต่อโรคยอดแห้งแล้วก็กิ่งแห้ง นะครับนี่ก็มีข้อดีข้อด้อยตรงนี้ ส่วนพันธุ์ Upper Amazon ซึ่งอยู่ในกลุ่ม ฟอรัสเซโลเนี่ยนะครับ ผลสีเขียวพอสุกจะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง ขนาดผลจะคล้ายกันกับเวสต์แอฟริกัน แต่เมล็ดเล็กกว่า เนื้อเมล็ดจะมีสีม่วงเข้ม เจริญเติบโตดีให้ผลผลิตสูง เป็นสายพันธุ์ที่ ไม่สามารถผสมตัวเองได้ นะฮะ เมื่อกี้ผสมตัวเองได้นะอันนี้ผสมตัวเองไม่ได้ ส่วนสายพันธุ์กลุ่มที่สาม คือ สายพันธุ์ที่ชื่อว่าทรินิ ตาลิโอ อันนี้จะผลใหญ่ ก้นผลแหลม เมล็ดมีขนาดใหญ่ เนื้อเมล็ด จะมีสีม่วง หรือสีม่วงอ่อน และสายพันธุ์ที่มี ในบ้านเรา ก็คือโกโก้ ลูกผสม ชุมพรหนึ่ง นะครับ ซึ่งก็เกิดจากการนำเอาพันธุ์ พี เอ เจ็ด มาผสมกับ เอ็น เอ สามสิบสอง นะแล้วก็เป็นพันธุ์ที่อยู่ในกลุ่ม Forastero คือกลุ่มที่สอง นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ต้องให้เครดิตกับ สถานีวิจัยพืชสวนชุมพร นะครับในการที่จะศึกษาค้นคว้ามา ทีนี้เวลาจะปลูกโกโก้เนี่ยนะครับ เราก็ขุดหลุมกว้างยาวลึก หนึ่งฟุต ตากหลุมไว้ประมาณหนึ่งเดือนเอาดินบนใส่ดินล่างเอาดินล่างมาผสมปุ๋ยอินทรีย์คลุกเคล้า ระยะปลูก เราก็จะใช้ระยะสามคูณสามเมตร นะครับหรืออาจจะเป็นสาม ระยะแถวนะระยะระหว่างต้นอาจจะสองเมตรแปดสิบ ก็แล้วแต่ แต่ถ้าเผื่อบางคนไปปลูกแซม ในสวนมะพร้าว ต้องห่างจากโคนต้นมะพร้าวมา อย่างน้อยสามเมตร นะครับ อันนี้ก็ จะทำให้เราปลูกได้ ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ต้นแล้วแต่ระยะที่เรากำหนด ทีนี้ความยุ่งยากของโกโก้มันไม่ใช่ปลูกแล้วปลูกเลย ปลูกแล้วแต่ต้องมีการตัดแต่งกิ่งโกโก้ครับ นะ คือเราจะเลี้ยง ปลูกไป พอเจริญเติบโตเป็นลำต้นเดียวเนี่ยนะ จนอายุ สิบสองถึงสิบแปด เดือน หลังปลูก คือความสูงที่ประมาณ หนึ่งเมตรครึ่งถึง สองเมตร ต้นโกโก้จะเริ่มหยุด การเจริญเติบโตทางสูงอยู่ระยะหนึ่ง เพื่อสร้างเรือนยอด นะเรือนยอดจะแตกกิ่งแขนงออกทางด้านข้าง ประมาณ สามถึงห้า กิ่ง จุดที่สร้างเรือนยอดนี้เราเรียกว่า จอเก็ตนะ หลังจากนั้นอีกระยะหนึ่ง ก็จะเกิดกิ่งกระโดง ใต้จุดที่สร้างเรือนยอดขึ้นมาอีก กิ่งกระโดงนี้เขาเรียกว่าชูพร กิ่งกระดองนี้จะเจริญเติบโตไปได้ระยะหนึ่งก็จะสร้างเรือนยอดกิ่งข้างเหมือนครั้งแรกอีก อันนี้เป็นธรรมชาติของโกโก้ซึ่งมันจะเจริญเติบโตเป็นชั้นๆแล้วก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆ การตัดแต่งกิ่งโกโก้นั้นจะต้องทำอย่างสม่ำเสมอ ไม่อย่างนั้นต้นโกโก้จะสูงจนทำให้เก็บเกี่ยวผลลำบาก และถ้าปล่อยทิ้งไว้กิ่งแขนงก็จะแตกตามบริเวณโคนต้นโคนกิ่งมาก จนเกินไปต้นโกโก้ก็จะหนาทึบติดผลน้อยโรคแมลงเยอะ เพราะฉะนั้นการตัดแต่ง ก็จะต้องตัดแต่งก็คือว่า <coughs> ตัดแต่งหน่อ ที่เกิดขึ้น บริเวณโคนต้นออกให้หมด นะฮะพอต้นโกโก้สร้างทรงพุ่มเตี้ยเกินไปเราต้องเลี้ยงหน่อที่เกิดใหม่เพื่อให้เป็นลำต้นใหม่ที่มีขนาดสูงจากเรือนยอดที่พอเหมาะ และ เมื่อต้นโกโก้มีกิ่งแขนงขึ้นสเปะสปะภายในทรงพุ่มต้องตัดแต่งกิ่งเหล่านั้นให้ลำต้นโปร่ง และเมื่อลำต้น นะฮะ เกิดการที่แตกหัก เรือนยอดถูกทำลายไม่แข็งแรง ก็อาจจะต้องตัดแต่ง ตัดออกในระยะที่สูงจากพื้นดิน ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรแล้วก็ทาด้วยปูนขาวหรือปูนแดง นะครับแล้วก็เลี้ยงหน่อที่แข็งแรง พอ ยอดโกโก้ถูกทำลายให้ตัดแต่งส่วนถูกทำลายออกเพื่อให้แตกหน่อใหม่ซึ่งจะเกิดผลใต้รอยตัดแล้วก็เลือกหน่อที่แข็งแรงไว้หนึ่งหน่อ การตัดแต่งรอบๆทรงต้นโกโก้เนี่ยนะครับ นะปีแรกก็จะทำทุกสิบห้าวันหรือหนึ่งเดือน ช่วยให้ต้นโกโก้เจริญเติบโตแล้วก็ตั้งเรือนยอดอันนี้ผมอธิบายไปท่านจะเข้าใจยาก กรุณาหา เอกสาร นะครับ หาเอกสารของกรมวิชาการเกษตรมาศึกษาดู นะครับก็จะได้รู้ว่าตัดแต่งยังไงบ้าง และโรคแมลงก็ไม่ใช่น้อยนะครับ โรคก็จะมีโรคผลเน่าโรคกิ่งแห้ง โรคไหม้ แมลงก็จะมีมวนโกโก้ ด้วงกุหลาบ นะ นี่เป็นแมลงศัตรูสำคัญหนอนเจาะกิ่งแล้วก็เจาะลำต้น แล้วก็ยังมีมอด นะเข้าไปทำลายกิ่งแล้วก็ลำต้นอ่อนของโกโก้ มีเพลี้ยอ่อนส้ม สัตว์ศัตรูพืชก็จะมีหนู มีกระรอก ที่เป็นปัญหาอยู่และโกโก้เป็นพืชที่ ต้องการน้ำค่อนข้างชุ่มชื้น นะฮะงั้นฤดูแล้งต้องให้น้ำอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนมากนะครับปุ๋ยเราก็จะต้องมีการใส่ปุ๋ยสม่ำเสมอโดยใช้ปุ๋ยสูตรเสมอจนกระทั่งถึงเดือนที่ยี่สิบแปดไปแล้ว เราก็จะปรับไปใช้ สิบสอง สิบสอง สิบเจ็ด สอง นะครับและนี่ก็คือการปลูกโกโก้ที่ท่านได้ ขอให้ช่วยคุยให้ฟังก็นำมา ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมา ตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์ถ้าส่งไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์นะครับ แอท ไซน์ บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ไอ ดี ไลน์ สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น พรีแอม สาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสารอินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร จี เอ พี นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร